โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลย
ลุงโกกินอะไรคะเนี่ย กินมะม่วงหรือกิน
มะม่วง มะยงชิด
มะยงชิดที่ไหนคะเนี่ยมะยงชิดที่ไหน
มะยงชิดที่พันทูลเกล้าที่ท่าทราย
ท่าทราย อ๋อ อร่อยไหมคะ
มันกรอบอร่อยอ่ะ
อืม
นี่เด็ดมาสดๆเลย
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่ยังอยู่
อร่อยมากดูหน้าฟินมากอ่ะ
เม็ดนิดเดียว
ฟินมากฟินมาก โอ้โห
และลูกสวยมากจีพัทเนี่ยเป็นพวงพี่ซูมตรงนี้เลยเป็นพวงเลยเนี่ย
เออใช่
หายากนะที่ว่ามะยงชิดติดเป็นพวง
อืม
หายากมาก ผมถึงเรียกพี่มาว่าต้องให้พี่โกเข้ามาดูมันไม่งั้นมันก็ เอาเรื่องนะ
อืม แหมดีใจแทนพี่ด้วย <coughs> ที
ผมก็สบาย่ใจ
เป็นอินทรีย์ประสบความสำเร็จครับ <coughs> เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่กล้าเสี่ยง ว่าจะเปลี่ยนแปลงจากเคมีเป็นอินทรีย์
ครับ
พอไม่กล้าเสี่ยงปุ๊บมันครึ่งครึ่งกลางๆผลผลิตมันจะไม่ดีแบบนี้
ผมเลยตัดสินใจไงต้องเอาจีพัทที่พี่แนะนำมาตัดสินใจทำเลย ก็ได้ผลถึงเรียกพี่มาดูว่าโอเคแล้วล่ะ